หมอตั้งใจจะให้ความรู้การป้องกันรักษาแล้วก็รักษาหัวใจ การช่วยเหลือผู้คนอ่ะมันก็ง่ายเหลือเกินการสร้างตัวตนมันสำคัญมากขนาดไหนค่ะหมอก็คิดว่าจริงๆแล้วถ้าเราตั้งใจอยากจะมีตัวตน หรือว่าอยากจะมีอาชีพที่มันมี passive income มีอนาคตอ่ะทุกคนก็ควรจะต้องเข้ามาแล้วแหละเราไม่ใช่ว่าเข้ามาคือจริงเข้ามาเล่น TikTok จำคำของครูอิ๊ดดี้ได้นะคือมันเสียเวลามาก
ใช่
เสียเวลาแล้วอ่ะมันต้องได้อะไรสิ ใช่ปะมันไม่ใช่เสียเวลาเที่ยวดูคลิปคนอื่นเที่ยวไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วมันเสียเวลาเราอ่ะ
อืมใช่ ครับ
ถ้าเราตั้งใจว่าจะทำเราก็ควรที่จะตั้งเป้าหมายแล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายแล้วถ้าเกิดว่าเรา จะไปให้ถึงเป้าหมายเราก็ต้องมีคนชี้นำชี้แนะมันถึงจะได้ไปให้เร็วขึ้นก็ฝากแค่นี้นะคะเราจะเป็นแค่ผู้บริโภคผู้ CF ตลอดหรือว่าผู้ชมผู้กดไลค์หรือเราจะเป็นผู้ที่นั่งอยู่บนข้างบนแล้วก็มองลงมาดูว่าอ๋อเนี่ยเงินมันหาได้ง่ายเหลือเกินเนาะการช่วยเหลือผู้คนอ่ะมันก็ง่ายเหลือเกินการสร้างตัวตนมันสำคัญมากขนาดไหนค่ะหมอเหมียวหมอหัวใจนะคะฝากช่องด้วยเพราะว่าเป็นช่องที่หมอตั้งใจจะให้ความรู้กับทุกๆคนในมุมการป้องกันรักษาแล้วก็รักษาหัวใจนะคะช่องหมอก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมานะคะติดตามกำลังคุยกับครูอิ๊ดดี้ว่าเผื่อเราจะทำคลิปอะไรที่มันเจ๋งกว่าเดิมนะมีแผนละ คอยติดตามแล้วกันนะคะหมอเหมียวหมอหัวใจหรือว่า
<laughs>
LINE แอดอะไรนะด็อกเตอร์เหมียว
อ่า
ด็อกเตอร์ที่เพิ่งได้มาวันนี้ dr.mio เหมียว
จุดมีโอ <laughs>